พิ้งกี้ตัดผมเข้าแดนแรกรับไร้ญาติทนายขอประกันตัว ยังคงได้รับความสนใจจากประชาชนชาวไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับกรณีของพิงกี้สาวิกาชัยเดชนักแสดงสาวชื่อดังวัย สามสิบหก ปีและนางสริญญาชัยเดชอายุ หกสิบสาม ปีคุณแม่ของสาวพิงกี้พร้อมกับพวกรวมทั้งหมด สิบเก้า คนกลายเป็นจำเลยในคดีแชร์ลูกโซ่ ฟอเร็กซ์ สาม ดี ถูกนำตัวส่งเรือนจำทันทีระหว่างรอศาลพิจารณาคดีดังกล่าวทั้งนี้ศาลยังไม่อนุญาตให้มีการประกันตัวอีกด้วย ความเคลื่อนไหวล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาทางรายการเรื่องเล่าเช้านี้ได้รายงานว่านายอายุสินธพันธ์หรือท่านซีโต้อธิบดีกรมราชทัณฑ์เผยถึงความเป็นอยู่ของจำเลยทั้ง สิบเก้า คนว่าในจำเลยทั้งหมด สิบเก้า คนนั้นแบ่งเป็นผู้ชาย สิบสี่ คนและผู้หญิง ห้า คน ซึ่งทางเราได้ทำการคัดกรองจำเลยทั้ง สิบเก้า คนพร้อมทั้งแยกกักตัวตามระเบียบครบทั้ง ห้า วันแล้วพบว่าทั้งหมดปลอดภัยดีไม่มีใครเป็นอะไรเพราะฉะนั้นจึงนำทั้งหมดเข้าสู่แดนแรกรับโดยมีการปฏิบัติตามขั้นตอนเดียวกับผู้ต้องขังทั่วไปเช่นทุกคนต้องตัดผมสั้น และทุกคนให้ความร่วมมือเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีพร้อมทั้งยังเผยอีกด้วยว่าตั้งแต่วันที่ สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงตอนนี้สาวพิงกี้ยังไม่มีญาติของเธอเองหรือทางทนายความก็ตามเข้ามาติดต่อขอเข้าพบแต่อย่างใดมีเพียงแฟนคลับที่อยู่ในเรือนจำที่คอยเป็นกำลังใจให้สาวพิงกี้เท่านั้น ทั้งนี้ทางรายการตกมันบันเทิงยังได้อัปเดตเพิ่มเติมอีกด้วยว่าพิงกี้เข้าไปในเรือนจำต้องมีการกักตัวทั้งหมด ห้า วันตามระเบียบกรมราชทัณฑ์ในห้องกักตัวของทัณฑสถานหญิงกลางคือห้องสี่เหลี่ยม มีห้องน้ำในนั้นมีผ้าห่มมีทีวีมีพัดลมไม่มีแอร์เมื่อกักตัวครบแล้วก็เข้าไปอยู่ในส่วนของแดนแรกรับซึ่งมีพื้นที่ไปไหนมาไหนได้ซึ่งตอนนี้สุขภาพจิตของพิงกี้ยังดีอยู่แต่ก็ใจหายไม่น้อยเหมือนกันตามระเบียบนั้นพิงกี้ยังพบทนายได้ ด้านว่าที่ร้อยตรีธนกฤษจิตอารีรักษ์เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเผยผ่านทางช่อง ยูทูบ นิกกี้ณฉัตรว่าสาเหตุที่พิงกี้ไม่ได้ประกันตัวนั้นเพราะกลัวว่าจะหลบหนีเรื่องนี้คือดุลยพินิจของศาลพิงกี้และแม่ยืนยันมาตลอดว่าไม่เกี่ยวแต่เรื่องนี้ขึ้นกับพนักงานสอบสวนว่าไปเจออะไรทำให้พี่ชายแม่พิงกี้และพิงกี้โดนคดีนี้กันหมด สำหรับสาวพิงกี้พร้อมด้วยคุณแม่และพี่ชายนั้นถูกพนักงานอัยการสำนักอัยการคดีพิเศษสี่ยื่นฟ้องในฐานความผิดฐานทุจริตโดยหลอกลวงร่วมกันนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นเท็จประการที่น่าจะเกิดความเสียหายแก่ประชาชน เรียกได้ว่าเป็นมรสุมลูกใหม่ที่ซัดเข้ามาหาดาราสาวอีกครั้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้เจอดราม่ามากมายในชีวิตแต่เธอก็ผ่านเรื่องเหล่านั้นมาได้ ซึ่งเราก็ต้องคอยมาดูกันว่าอุปสรรคในครั้งนี้สาวพิงกี้จะสามารถผ่านมันไปได้หรือไม่เช่นเดียวกับเหล่าแฟนคลับของเธอที่คอยให้กำลังสาวพิงกี้โดยตลอด